สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม พบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด เพจดัง เพจกูอีแฉ เด็กกูจัดให้หนัก ได้มีการโพสต์แชทการสนทนากับ FC ของนายชัยพล และคนของทนายตั้ม โดยเพจกูอีแฉได้มีการโพสต์ข้อความว่า วันประกันตัวไอ้พลเจ้าของใบโฉนดที่ดิน ที่จะเอามาประกัน ไอ้พลแชทกับคนของทนาย ดูเอาคนเริ่มตาสว่างจากสันดานของไอ้พล มีแต่คนส่งมาให้กู กูรอเวลาเอามาแฉมึง ไอ้พล โดยแชทไลน์ที่ว่านี้ ได้มีการคุยกับคนที่ชื่อว่าอาคม โดยอาคมนั้นได้มีการแชทว่าโทรมาเลย ทาง FC ของนายชัยพลตอบว่า บอกแล้วค่ะ อาคมตอบว่าครับ เดี๋ยวประสานทนายตั้มให้ FC ของนายชัยพลตอบว่าค่ะ อาคมก็ได้ตอบอีกว่า เร็วๆเลย เขากำลังทำหนังสือประกันตัว FC นายชัยพลก็ตอบว่าค่ะ อาคม พูดว่าโฉนด ประเมินแล้วใช่ไหม ราคา 2 ล้านกว่าบาท FC นายชัยพลตอบว่า ใช่ค่ะ มี3ใบ บอกให้โทรแล้วค่ะ ถ้าจะใช้เงินน้องคนนี้ จะถอนเงินสดให้นะคะ ยูทูบเบอร์ชื่อเอ็มเดอร์นะคะ คุณอาคมบอกว่า อย่าลืมบอกป้าแตนล่ะ FC นายชัยพลตอบกลับว่า ไม่ลืมจ้า ส่วนอีกแชทไลน์แชทหนึ่ง ชื่อคุณเดอะเบส โดยคุณเดอะเบสได้มีการแชทว่า พรุ่งนี้หนูให้เอ็มเดอร์จ่ายค่ะ ค่าโรงแรมให้ค่ะ และจากนั้นวันต่อมา คุณเดอะเบสก็ได้มีการแชทมาว่า สวัสดีค่ะ พี่แอดอาคม หนูจะเอาเงิน ให้ค่าโรงแรมทนายตั้มนะคะ เงินอยู่กับพี่เอ็มเดอร์ มีคนไปด้วยไหมคะ พี่ออกแจ้งหนูนะคะ ขอบคุณค่ะ FC ของนายชัยพลก็ได้ตอบว่า ได้ แต่ต้องบอกก่อนนะว่า อย่าไปเที่ยวลง YouTube แล้วเรียราย ช่วยค่านั่นค่านี่ให้ตั้มเดี๋ยวมาแบบอีนาง แบบชัยพลตั้มพลอยจะกลายเป็นขอทานออนไลน์ และต้องโอนผ่านบัญชีผม และในสลิปให้ลงบันทึกว่า ช่วยค่าที่พัก และส่งเลขบัญชีให้กัน จากคุณอาคม เพจกุยแฉยังบอกอีกว่ายังมีอีกเยอะ เดะเอาไว้กูจะทยอยลงก็แล้วกัน เรามาต่อกันที่ทางฝั่งป้ายานบานตะไทยกันนะคะ ได้มีการโพสต์ข้อความลงในกลุ่ม FC ทีมงานทนายประชาชน โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า นิทานไอ้เน ภาค อภินิหารสุดเดช ตอนผีบุญคนบาป ไอ้เน มันเห็นบารมีของตัวเองเปล่งประกายก็ตอนนี้แหละ ตอนที่มันพาทัวร์ลง หลวงพ่อ เมธินี ได้นี่แหละ มันรู้แล้วว่าพวกมนุษย์บ้าบุญโอนไวขนาดไหน และเมื่อผีบุญมาเจอคนบาปอย่างมันจะเกิดอะไรขึ้นนอกจากความร่ำรวย ไอ้เนมันเริ่มแผนตบทรัพย์ผีบุญทันที ผ้าป่าสามัคคี อย่างนี้ต้องจัด ด้วยเวลาเพียงไม่กี่วันบัญชีเงินฝากของมัน ก็เนืองแน่นด้วยอัด กว่า 800,000 จากพวกหน้าโง่โอนไว หวังจะได้บุญแล้วเอาบุญนั้นเสริมบารมี หวังรวยอีกต่อแต่พวกนั้นไม่รู้หรอกว่า กว่าพวกมันจะรวย คนที่รวยก่อนใครก็คือไอ้เน ไอ้เนมันบอกหลวงพ่อเมธินีว่า จะเอาเงินมาให้บูรณศาลาเทพื้น ให้สมสง่าว่าเป็นวัดของหมู่บ้านแต่พอได้เงินมาจริงๆทั้งพระและกรรมการวัด ที่ ถูมือรอกลับแผ่วรับประทานเพราะไอ้เนมันบอกจะจัดการเองหลวงพ่อไม่ต้องเนจัดให้ ว่าแล้ว มันก็จัดแจงจัดจ้าง ลงแรง พาพวกยูทูบเบอร์ มาทำบ้าง หลอกชาวบ้านมาทำบ้าง พอถึงเวลาดันไม่จ่ายค่าแรงเขา คิดเอาแบบชุยๆว่า ทำบุญ เอาบุญช่วยวัด ทำไปทำมาหลวงพ่อเจอทัวร์ลงเพราะตำหนิไอ้เน เรื่องเบี้ยวค่าแรงชาวบ้าน แฉเรื่องเงินบริจาค ผ้าป่าว่าที่ถูกควรจะนำเงินผ้าป่า ที่ให้กับวัดแล้ว ให้พระกับกรรมการบริหารวัดเขาจัดการเรื่องเทพื้นเอง ไม่ใช่มาเจ้ากี้ เจ้าการแบบนี้ เท่านั้นแหละยูทูบเบอร์ ตัวกลั่นผู้รักและหวงแหนลุงของผมอย่างสุด ลิ่มทิ่มประตู ถึงขนาดกลัวขัดขวางการทำงานของเจ้าหน้าที่ ก็ออกมานำทีมด่าพระกระจัดกระจาย พอหัวหน้าฝูงปากหมาเปิดทางนำร่อง พวกลูกน้อง นับ20ช่อง ก็พากันด่า ตามสร้าง ความปลื้มปิติให้เน ในส่วนลึก นี่บารมีกูสูงกว่าพระที่บวชเรียนมาหลายสิบปีเชียวหรือเนี่ย กระยิม ในบารมี ของตัวเอง ไอ้เนมันจึงไม่เกรงกลัวใคร จะทุบนักข่าวจะตบยุงบนโรงพัก มันทำได้ทั้งนั้นเพราะมีฝูงปากหมาคอยพิทักษ์ใครขวางทางดัง ทางหาเงินของมัน มันเตะไม่เลี้ยงแต่ปากหมาตัวไหนขัดใจ หมดประโยชน์แล้วสองตา มันไม่เคยเหลือบแล อย่างไอ้ตัวที่นำทีมด่าพระนั่นไง กรรมสนองให้โดนคดีเพราะรักและปกป้องไอ้เน แท้ๆสองตามันยังไม่แลไม่เคยเอ่ยถามถึง ในเมื่อยังมีผีบ้าบุญคนบาป แบบไอ้เน ก็ยังเสวยสุขอยู่ได้ กับเงินที่เขา ทำทานมา หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า วันที่ส่งมอบศาลาหรือจ่ายค่าแรงชาวบ้านนี่แหละ ไม่แน่ใจ วันนั้นเราเห็นสีหน้าท่านเหมือนอึดอัด ไม่ยินดียินร้ายอะไรนะ จนเรานึกแปลกใจ หรืออาจเป็นเพราะท่านโดนทัวร์ลง ชอบชอบค่ะ ผีบ้าบุญ พวกทำบุญเพราะหวังผลตอบแทนโดยไม่รู้เลยว่าสิ่งที่ทำลงไปนั้นสร้างบุญหรือสร้างบาปแถมยังหลอกตัวเองว่า ทำไปเถอะถ้าใจเป็นกุศลทำอะไรก็ได้บุญ ศรัทธานำปัญญาแบบไร้สติก็เป็นอย่างนี้ ทำบุญเอาหน้า ผ้าขาวห่อศพ อันนี้ก็คือความคิดเห็นจากชาวโซเชียลนะคะ สวัสดีค่ะ